ยาแก้ไอตราเสือดาว สูตรผสมน้ำผึ้งมะนาว
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวกันต่อในเนชั่นทันข่าวค่ำนะคะ ช่วงนี้อยู่กับดิฉันรพีพันธ์เรือนศรีและคุณยุคนค่ะ กลายเป็นประเด็นที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์และก็มีการเรียกร้องไปยังกกตนะคะ หลังจากเมื่อวานนี้ค่ะ ซึ่งเป็นวันลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าวันสุดท้าย แล้วปรากฏว่าเว็บไซต์เนี่ยมันดันขัดข้องมันดันล่มนะคะ ก็เลยมีคนที่เขาตั้งใจจะไปเลือกตั้งล่วงหน้า และไปลงทะเบียนเกรงว่าอาจจะไม่ได้ใช้สิทธิ์บรรดาพรรคการเมืองก็เกรงว่าพี่น้องประชาชนที่มีสิทธิ์จะไม่ได้ไปใช้สิทธิ์ก็เลยบอกว่ากกตขยายเวลาในการลงทะเบียนได้ไหมวันนี้กกตมีคำตอบนะคะแต่ว่าจะได้หรือไม่ได้อย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเราติดตามกันคุณผู้ชมเพราะว่าในส่วนของกกตเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาคุยกับกระทรวงมหาดไทยแล้วกระทรวงมหาดไทยก็ยืนยันนะคะบอกว่าไม่เป็นไร 100% เลยที่มีการลงไปเมื่อวานนี้เขาเก็บแล้วก็บันทึกข้อมูลไว้ได้ทั้งหมดดังนั้นพี่น้องประชาชนที่ไปลงทะเบียนไม่ต้องห่วงนะคะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าค่ะเรื่องนี้ข้อเท็จจริงแล้วรายละเอียดเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราติดตามใน Virtual Reporter Power by AIS 5G ค่ะ วันนี้อยู่กับคุณนิวณัชชานะคะคุณนิวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณทุกคนคุณรพีพันธ์และรวมไปถึงท่านผู้ชมด้วยนะครับหลายคนเป็นกังวลมากๆโดยเฉพาะคนที่ลงทะเบียนกันไปนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่า
คุณนิวสวัสดีค่ะ
วันนี้เนี่ยนะครับกกต.ก็เปิดเผยแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องขยายเวลาลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าแล้วก็ยืนยันว่าจะสามารถเก็บตกได้ 100% สำหรับคนที่เข้าระบบแสดงตนก่อนเที่ยงคืนนะครับเรื่องนี้คุณแสวงบุญมีนะครับเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับหรือกกต.ก็เปิดเผยถึงกรณีเว็บไซต์การลงทะเบียนล่วงหน้าในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ขัดข้องเนี่ยนะครับว่าได้มีการประสานไปยังสำนักบริหารการทะเบียนกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ยืนยันว่าระบบยังสามารถบันทึกผู้ที่มาแสดงตนได้ทันก่อนเวลาเที่ยงคืนนะครับคุณแสวงบอกว่าทางสำนักทะเบียนก็แจ้งว่าจะทำการตรวจสอบข้อมูลยืนยันสามารถเก็บตกผู้ที่ลงทะเบียนมีปัญหาได้ครบ 100% หากเป็นกรณีเช่นนั้นก็ไม่จำเป็นจะต้องขยายระยะเวลาในการเปิดรับสมัครลงทะเบียนล่วงหน้าเพิ่มนะครับด้านว่าที่ร้อยตรีนะครับสราวุธจันทวงศ์ผู้อำนวยการสำนักบริหารการทะเบียนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยก็กล่าวถึงภาพรวมการลงทะเบียนล่วงหน้าทั้งในเขตและก็นอกเขตอย่างไม่เป็นทางการก็พบว่ามีจำนวนผู้ขอลงทะเบียนรวม 2.39 ล้านคนนะครับซึ่งยังไม่รวมผู้ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้านอกราชอาณาจักรสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จจากกรณีระบบล่มแล้วก็ยืนยันว่าระบบยังสามารถตรวจสอบได้เนื่องจากยังมีการบันทึกรายชื่อเอาไว้แต่ในส่วนของผู้ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จไม่ได้หมายความว่าจะถูกตัดสิทธินะจากการเลือกตั้งเพียงแต่ไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ 7 เมษายนแต่จะสามารถไปใช้สิทธิ์ได้ตามปกติก็คือ 14 พฤษภาคมตามเดิมหากติดขัดหรือไม่สามารถไปเลือกตั้งในวันที่ 14 ได้ตามกฎหมายเนี่ยก็จะเปิดให้ผู้ที่มีปัญหาสามารถแจ้งเหตุไม่สามารถไปใช้สิทธิ์ได้ก่อนและหลังวันเลือกตั้งภายใน 7 วันนะครับซึ่งทางกกต.เนี่ยโดยเลขาธิการเนี่ยก็บอกว่าระบบเนี่ยจริงๆรองรับได้นะครับ 4,000 คนต่อ 1 วินาทีแต่คาดการณ์ว่าน่าจะมีคนเนี่ยเข้ามาใช้งานมากกว่านั้นระบบเลยร่มนะครับเรื่องนี้ก็ต้องดูกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วจะเก็บตกคนลงทะเบียนทันได้หรือไม่ได้อย่างไรเพราะว่าประชาชนก็เป็นกังวลเหมือนกันกับเรื่องของการลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าครับนี่คือทั้งหมดของ Virtual Reporter Power by AIS 5G ครับทั้งสองท่านครับ
ขอบคุณคุณนิวณัชชาค่ะ
ครับ เอาละครับวันนี้เราเปิดฉากกันด้วยความคึกคักของวัยรุ่น2หมู่บ้านนะครับตะลุมบอลยกพวกตีกัน
ค่ะ